สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันนะคะ ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะคมพันธุ์จะแกงปลาค่ะ แกงปลาช่อน ใส่ผักชีลาวค่ะพี่น้องเนี่ยเบิ่ง วัตถุดิบเด้อค่ะเด้อมีปลาช่อนมีอ่าปลาร้า น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัว เกลือปลายนิ้วหยิบ แล้วก็ต้นหอมผักชีแล้วก็พริกค่ะ อันนี้คมพันธุ์เก็บมาจากบ้านเด้อค่ะเด้อจากสวน ไร่นาสวนผสม อันนี้ก็คือต้มน้ำเดือดแล้วเรียบร้อยแล้ว ต้มน้ำเดือดค่ะ เอาปลาใส่เลยค่ะพี่น้อง ปึ๊บ เอาปลาลงเลยค่ะ เอาปลาลง ปลาลงใส่ ไม่ต้องคนเด้อค่ะพี่น้องไม่ต้องคน เดี๋ยวมันจะคาว อ่า อันนี้ก็ น้ำเดือดเรียบร้อยใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำปลาร้า ป๊าบค่ะพี่น้อง คุมพันเสียดาย เสียดายน้ำปลาร้า สูตรเดิมค่ะ ก็คือล้าง ล้างถ้วยใส่เลยค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะ ใส่เรียบร้อย แล้วก็ใส่พริก อ่ะ ใส่พริกลงไปเลย พริกที่เขาตำไว้แล้วเด้อค่ะ นี่ก็ไม่ได้ บ่ได้เฮ็ดยากเด้อค่ะ ต้มปลา ต้มปลานิลใส่ผักหลายๆ ปลานิลกับปลาช่อน มีปลาสองอย่างรวมกัน นี่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องบ้านการที่เคารพทุกท่านครับ
เดี๋ยวรอเดือดเด้อค่ะพี่น้อง รอเดือดจักหน่อย
ขออนุญาตใช้เสียงตามสายครับผม แจ้งคณะกรรมการกองทุนผู้สูงอายุตำบลทับลาดครับ มีสมาชิกเสียชีวิตหนึ่งราย นายเลื่อน พาสดาเลขที่สมาชิก เจ็ดสี่เก้า หมู่แปดบ้านโคกานะครับ
อันนี้ก็จะเป็นต้ม ต้มปลานิลนะคะเด้อ ต้มปลานิลกับปลาช่อน รวมกันเลย ต้มคุมพันจะใส่นี่ค่ะ ผัก ผักชีลาว
รายที่สองครับแจ้งคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการ
ต้นหอมผักชี
สมาชิก
ใส่เบิดทุกอย่างเด้อค่ะนี่ผัก ผักตั้งโอพร้อม เสียดายเนาะ
เสียชีวิตหนึ่งรายคือนายแหล่คงบุตรครับเลขที่สมาชิก
เอามาจากบ้านใช้ภูมินะ เสียดายอะไร
หกศูนย์ศูนย์
ก็เลยว่าจะ ใส่เลย
ฝากถึง
ให้มันแซ่บๆนัวๆ
สมาชิกทุกท่านที่มี ส่วนเกี่ยวของนะครับเก็บเงินส่ง
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ
ประธานอบตนะครับเพิ่นจะได้
นี่ค่ะกำลังต้มอยู่
นำส่งให้
รอน้ำเดือดค่ะพี่น้อง
ทาง ผู้เสียชีวิตเรื่องนะครับผมก็ฝากถึง
รอน้ำเดือดจะขาวก่อน
ผู้ที่รับผิดชอบทุกๆท่านนะครับ ให้ช่วยกันเก็บ นะครับ เพื่อจะนำเงินส่ง ทั้ง จากผู้เสียชีวิตเป็นต่อไปครับผม
รอน้ำเดือด รอน้ำเดือด
อีกเรื่องนึงก็ฝากถึงอชรบครับอปพลด้วยครับผมพรุ่งนี้ก็ประมาณ
รอน้ำเดือดโอ
ประมาณบ่ายสามนะครับว่าจะ
้
มา
แต่แซ่บค่ะพี่น้องเบิ้ง
จัดแจง เพื่อจะ
กุมพันเอาน้ำปลาร้าใส่ขุ่นอัวรั่ว
จัดเตรียม
เป็นตาแซ่
ให้อุปกรณ์ที่ว่าจะต้องเข้าเวรนะครับ
บเป็นตาหอมคักพี่น้องเอ้ย
วันที่สิบเก้า
เครื่องเทศสมุนไพรครบถ้วนค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้า
ให้มันเดือดเดือดกัน
ประมาณบ่ายสามนะครับฝากถึง
เดือดเดือดแล้วก็
ชรบและก็อปพลทุกท่านนะครับ
สุกแล้วก็เอาผัก
ให้มากางเต็นท์
ใส่แล้วก็
นะครับจัดเตรียมสถานที่นะครับผมพร้อมเพื่อจะ
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง
ไปเข้าเวรกัน
อืม
ในวันที่สิบเก้านะครับฝาก ฝากถึงชรบทุกท่านอปพลทุกท่านนะครับ
กำลังเดือดค่ะพี่น้องกำลังเดือด
กราบขอบคุณ ไว้ณที่นี้นะครับ ทางนี้ก็มีประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ
เดือดปุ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 ดแล้วเนี่ยค่ะ กำลังเดือดกำลังเดือด เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้องมีพริก ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด อืมแล้วก็ กระเทียมนิดหน่อย นี่ค่ะ กำลังเดือดเลย คนบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องมันที่ขาว กำลังเดือดปุ๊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 ดเลย โอ้เป็นตาแซ่บคักเนาะ เนี่ยค่ะให้เดือดดีๆอย่างน้อยกันค่อยเอาผักเติมไป น่าอร่อยมากเลยค่ะ ต้มปลาด้วยค่ะพี่น้องต้มปลา ต้มปลานิลและปลาช่อนรวมกัน พอดีปลามันเหลืออย่างละนิดละน้อยอะค่ะพี่น้องก็เลยเอามาต้มรวมกัน จะรวมกันได้คือเก่าแล้วค่ะ กำลังเดือดโอ้ตาแซ่บด้วยค่ะ เอา เอาผักลงเอาผักลง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาว เก็บมาจากสวนค่ะ สวนเศรษฐกิจพอเพียง อยู่นานั่นแหละค่ะ สวนป้าดอกป้าจอยพี่สาว คุมพันนี่แหละค่ะ พี่สาวคุมพัน ต้มปลานิล ต้มก็ กิน เช้ากับเที่ยงเลยค่ะเช้ากับกลางวันเลย เพราะว่า ไปกินกุมพันก็ห่อข้าวไปกินโรงเรียนค่ะ ห่อข้าวไปกินโรงเรียน วันนี้ก็จะต้มปลาไปกิน ปั๊บค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย หอม นี่ค่ะ กดผักลงไปสักหน่อยนึง โอ้ตายแล้ว เอาลงไปอีกค่ะ ตั้งโอนี่ก็เป็นยา ตั้งโอนี่เป็นยา ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่ลงไปแบบไม่รีรอ เพราะว่า อร่อยอยู่แล้วค่ะ ผักเยอะ นี่ค่ะ ป๊าบ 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 นี่ค่ะ ป๊าด หอมพี่น้องเลย หอมน้ำปลาร้า นี่ค่ะ หอมน้ำปลาร้า ครูพันจะปล่อยให้เดือดก่อน ปล่อยให้เป็นเดือดไว้ ปุ่นนะ โอ้ แต่แซ่บค่ะพี่น้อง แต่แซ่บมากๆเลย น่าอร่อยค่ะ น่าอร่อย ต้มปลานิลและปลาช่อน ใส่ต้น หอมผักชี ต้มบ้านๆเรานี่แหละค่ะพี่น้อง มีผักอะไรก็ใส่ลงไป เพราะว่าเราได้ผักมาจากบ้านอยู่แล้วชัยภูมิอะค่ะ แล้วก็มาใส่ ต้มสดน้ำร้อนๆ ยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ กินแบบพอเพียงใช้ชีวิตแบบพอเพียง ปลาก็นำมาจากบ้านนั่นแหละ กินอยู่แบบพอเพียงเลี้ยงชีพ แต่ว่า เน้นในเรื่องของ อาหารครบห้าหมู่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้พลิกกลับลงมาได้เพราะว่า เพราะว่ามัน สุกแล้วค่ะพี่น้องคุณนะ โอ้ ตะกินคักค่ะ ไว้ให้มันเดือดจักน้อยก่อนค่ะ เอาให้เดือด ปุดปุดปุดเลย คุณนะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เดี๋ยวครูพันเอาไอ้นี่ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บ จะแซ่บบ่ค่ะพี่น้องหอม หอมหวนเลยค่ะ โอ้ยหอมพี่น้อง หอมต้มปลาเด้ กินน้ำกันนะคะเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพวกเรา โอ้ยใส่ผักชีลาวบ้านเฮา แซ่บขนาดเด้พี่น้องนี่ แซ่บค่ะแซ่บชิมมึงแล้ว อร่อยนัวค่ะ อร่อยนัวพุ่นนะ ต้มเดือดพึดพึดพึด มื้อนี้ครูพันธุ์บ่ได้เอาฝาปิดเด้อค่ะ ต้มปลานิลต้มปลานิล แต่แซ่บเนาะค่ะพี่น้องพวก ปลาเดือดงามเด้ ว้ายพุ่นน่ะ ตอนปลาพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ ข่าวจานพานเป็นตาแซ่บนี่พุ่นน่ะ พุ่น เอาเดือดอีกเดือดอีก เดือดอีกเดือดคักๆเลยค่ะ พุ่นน่ะ มาเด้อซดน้ำนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เช้าเนี่ย เช้านี้กินต้มปลานิลกับปลาช่อนค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีลาว ผักสมุนไพร ในสวนเฮาแล้วค่ะพี่น้องนี่ สุกแล้วนะเนี่ย สุกแล้วค่ะโอ้ยเปื่อยเอาหัว ตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องพุ่นน่ะ ปลาชิ้นใหญ่ด้วยวันเนี้ย เดือดคักๆเลยค่ะเดือดคักๆเลย โอ้ยหอมพี่น้องเอ้ยหอมหอม มาเด้อมากินต้มปลานำกันเด้อ สดน้ำโกโก้เลยค่ะตอนเช้าเนี่ย เช้าเช้ากินกับข้าวอร่อยอร่อย กับคุณครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ จดน้ำโกรกโกรก หอมหอมเลยพี่น้อง หอมลาย อันนี้ก็เป็นช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้แล้วก็ในเรื่องของวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะแล้วก็ในเรื่องของการจักสานตะกร้าภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องเสร็จแล้ว ต้มหลายบ่ได้ค่ะปลามันที่เปื่อย มันที่บ่น่ากินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยป๊าดพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ พูดนะคะ ป๊าด ตะกินบ่ค่ะพี่น้องพูดนะ โอ้ปลา ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ น่ากินมากเลยค่ะพี่น้องพูดนะ มาเด้อค่ะพี่น้อง น่ากินมากเลย เดี๋ยวกุ้งมันตักใส่ถ้วยก่อน ปลา ตาแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ตาแซ่บตาแซ่บ ปั๊บ ต้มยำปลาช่อน เลิศรสค่ะพี่น้อง โอ้ เลิศรสค่ะ อร่อย อร่อยเลยค่ะ ชิมมั่งแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บเนี่ย กุมพันก็รีบค่ะมื้อนี้ กุมพันก็จะรีบ รีบไปโรงเรียน ปั๊บ นี่ค่ะ ต้มยำปลาช่อน อร่อย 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 นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มยำปลาช่อนเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่อยู่ในหม้อเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ